ขอให้ประสบความสำเร็จยังพันเต ภูวนัง ยังพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นทีมงานนักแสดง
อ่าเรื่องนี้เราเราเราถ่ายทำกันมาก็พอสมควรครับ และที่สำคัญคือนักแสดงอย่างที่เห็นนะครับ เยอะมาก แล้วก็ผมว่าความสนุกมันก็คือตรงนี้แหละครับเพราะนักแสดงเยอะมากมันมีความป่วงวุ่นวายนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือยิ่งวุ่นวายเท่าไหร่ก็ยิ่งสนุกมากเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
จริงครับยังไงครับ เราจะยังไงครับอ๋อ
อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลย
โอเคฮะ
สนุกครับคนเยอะ
อ่ะนี่เลยดีกว่าถามคนสติดีที่สุด
โอ้ต้องต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยคือผูกปมไว้เยอะมาก
<laughs> อ่า
ไม่ว่าจะเป็น part ปัจจุบันอดีต หรือว่าจะเป็นชาวป่าหมอกหรือว่าในเมืองคือเอ่อเป็นเรื่องราวที่แบบว่า อี พี หนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะได้ดูว่าทุกคนเนี่ยมามาป่าหมอกเพราะอะไรแล้วทำไมทุกคนต้องเข้าไปในป่าอาถรรพ์ที่อันตรายขนาดนั้น
อ่า อืม เอาเป็นว่า
เพื่อไปตามหาอะไร
เอางี้เรื่องคร่าวๆก็คือพ่อขุนแผนตัวดีเนี่ยแหละครับอ่าไป ร่ายมนต์เอาไว้นะครับ ซึ่งทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในเรื่องนี้เกี่ยวพันกันด้วยทั้งจะเป็นกรรมหรือว่าจะเป็นอ่าด้วยมนตราหรือแค้นอะไรบางอย่างนะฮะที่ทำให้ในชาตินี้เรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะอืม
ไม่ค่ะฝ้ายอยู่ใน part อดีตค่ะ
อืม
ก็ ใช่ค่ะ เป็นอดีตกับปัจจุบันค่ะฝ้ายอยู่ part อดีตที่เหมือนเป็นนางคอยอะค่ะ ไม่รู้จะไล่มนต์ไปทำไม
<laughs>
แบบ
นาง
ติดไปหลายร้อยปี
คอยกี่ปีบอกเขาด้วย
นางโศกเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะห้าร้อยปี
อ่า
ห้าร้อยปีนี่คือนานมากนะ
ห้าร้อยปีนี้นานมากอืม
เป็นอมตะห้าร้อยปียังสวยอยู่
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ดูจากเอ่อ
แปลงร่างให้เนี่ยโอ๊ต
อะไรนะฮะ
โอ๊ตทำท่าแปลงร่างให้ดูดิ
อะไรอืม
ตอนจะเป็นขุนแผน
เราเอาเลยเหรอครับ
อ้าวเนี่ย
เริ่มเลยเหรอ
เออต้องแปลงร่างด้วยดิ
ก็เดี๋ยวจริงๆมันมีหลายท่ามากครับอยากให้คุณผู้ชมไปเห็นในในละครมากกว่าและที่สำคัญก็คือ <laughs> จำไม่ได้นะครับเพราะหลายท่าเยอะเหลือเกินนะฮะก็เลยไม่ทำให้
ถอดเสื้อไหมในในเรื่องมีถอดเสื้อไหม
ในเรื่องมีถอดเสื้ออยู่แล้วครับเพราะว่าขึ้นชื่อไว้อยู่แล้วครับว่าเป็นขุนแผน
นี
ทั้งถอด่เสื้อแล้วก็ love scene นะครับจนคิดว่าเป็นหลังข่าวนะฮะเพราะ love scene ดุเดือดมากจริงๆ
ก็หลังข่าวหลังข่าวเย็น
อ๋อ
แล้ว
โอเค
อ๋อหลังข่าวเย็นโอเค
เข้าเย็น
หนูพูดเลย
ครับผม นั่นแหละฮะก็ในเรื่องนี้แฟนตาซีจัดเต็มมากนะครับแล้วอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นตัวอย่างที่ยิงไปแล้วนะครับ ซี จี สุดยอดไหมคะ
สุดยอดมากค่ะ
อืม
ซี จี ไม่ว่าจะเป็นแบบฉากไหนก็คือเราเล่นกับ green screen แบบว่า โอ้โหเยอะมาก
อืมเยอะแยะ
นับนับไม่ถ้วนเลยถ้าในละครมนตราฟ้าฟื้น และที่สำคัญวันนี้บวงสรวงเนี่ย เปิดตัวลูกชายพี่โอ๊ตด้วย
ฮะ
นะ
นี่
โอ๊ตมีลูกชาย
อ๋ออันนี้อันนี้ขายข่าวใช่ไหมครับขายข่าวนี่่อย่าอย่าอย่าเลยครับเดี๋ยว
เฮ้ยอ๋อ นี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดังไม่ครับเดี๋ยวมันจะดังเอาเอาเป็นว่าในเรื่องแล้วกันนะครับ
ไปแปลงร่าง
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
อืมอย่าเลยครับ
ไปแปลงร่าง ไปแปลงร่างให้แม่ดูหน่อย ระวังสะดุด
นี่
อ่ายืน
ต้อง
ยืน
ดูอู้
อ่า
เออ เป็นไง แน่
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างโชว์
แปลงร่าง
แปลงร่างโชว์
อ่า
เออ
หายปั๊บหายตัวหายตัว
อ่าหายตัวสิ
หนึ่งสอง
<laughs>
ไม่ เล่นที่เดี๋ยวจะนิ่งให้เร็ว เอามาพร้อม action
เฮ้ย
นิ่งทุกคนนิ่งออกเร็วออกเร็ว
หายมาเลยหายมาเลย
เออ แก้มถือให้พี่เป็ดติ
ไอ้ตัวแสบตัวแสบ
ใช่ค่ะดู
ถือหน่อยถือหน่อย
ดูง่ายเข้าใจง่าย
ใช่
สนุก
ระวัง
อ่า
แต่ถ่ายไม่ง่ายนะ ถ่ายซีจีเราถ่ายยากนะเพราะเราเนียน
มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
เราละเอียด
รับรองว่าครบทุกรสค่ะ นักแสดงเยอะทุกมาก แต่นักแสดงกลุ่มนี้คือฮิวใจมากเลยนะ
อืม
เพราะงานเราเหนื่อยมาก งานเราถ่ายทำแบบ ท่ามกลางแดดฝนสู้มาทุกอย่าง แต่เขาก็พร้อมใจที่จะสู้ไปกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ
นักแสดงคุณภาพมาก
นักแสดงคุณภาพจริงๆ
เออ
ค่ะ มีฉากบูชายัญ อันนี้ต้องชมความสามารถของน้องแก้ม
เฮ้ยสุดยอด
เต้นสุดๆ อ่าฝึกสอนโดยผู้จัดปิ่มค่ะ
ต้องดูต้อง
ใช่ค่ะ คือต้องต้องยกความดีทั้งหมดให้เออพี่ปิ่มด้วย
เออ
เพราะว่าฝึกซ้อมมาตั้งแต่แบบว่ายังเต้นอะไรไม่ได้เลย แล้วคือตอนนี้ก็คือแบบว่า
แล้วตอนก่อนถ่ายก็ยังเต้นไม่ได้
โนโนโนเต้นได้แล้วเต้นได้แล้วคือเป็นฉากที่ขนลุกมากฉากหนึ่งค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนนี้แหละฮะ อ๋อ
ค่ะ ต้องติดตามในละคร
เข้าไปเรื่อยๆเลย
สวยมากสวยมากคือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากสิครับ
คือเราถ่ายทำใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นบูชายัญจริงๆ มีไฟล้อมรอบ มีแบบเอาทรายมาลงที่พื้นอะไรแบบเนี้ยแบบ
ชุดหนูอีก
ชุดอีกคือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม costume ทุกอย่างคือคิดมาหมดแล้ว แล้วก็เออเห็นแล้วก็คือแบบอื้อหือตื่นตาตื่นใจแน่นอน
ต้องติดตาม
อืม
อภินิหารมีทั้งเสกมีทั้งพ่นไฟโอ้ยเยอะ
พ่นพ่น อะไรมีพ่นไฟด้วยเหรอแม่
มีสิไอ้นี่ไงพ่นไฟ
แม่เล่นเรื่องอะไรเนี่ย อ๋อ
นี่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 
อ่ะ
อ๋อ
เยอะค่ะ รับรองได้ว่าสนุกแน่
แบบว่าเดี๋ยว
เล่นผิดเอง
เดี๋ยวดูฉากนางเอกอมน้ำมันก๊าซแล้วพ่นไฟ ต้องติดตามดูตอนฉากบูชายัญ
อุ้ย ควงกระบองไฟด้วย
เอ๊ะ
พวกฉากต่อสู้อะค่ะ พวกฉากบู๊ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแตกต่างจากละครบู๊อื่น
อืม ครับ โอ้
ๆ ที่เคยดูอะค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องของของการต่อยตี แต่ว่ามันจะมีเรื่องของเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยอะค่ะ จะต้องปล่อยพลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การปล่อยพลังมันต้องคิดท่าด้วย จะแบบว่ายืนปล่อยเบาๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ มันก็จะมีท่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ green screen ค่อนข้างเยอะ ก็ก็มารอลุ้นกันว่าฉากต่อสู้เราจะสนุกขนาดไหนระหว่างสากับน้องโอ๊ตก็จะแบบเยอะเยอะมากๆเลยค่ะ
อ่า
ครับ
เยอะ
สนุก
วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงครับ
เวลา
ผมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับ มนตราฟ้าฟื้นตอนแรกครับ ผมรับประกันว่าคุณผู้ชมที่ได้ดู ตั้งแต่ตอนแรกเป็นต้นไปคุณผู้ชมจะติดหนึบไม่ห่างจากหน้าจอแน่นอนครับ
เนี่ย